รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าเราทำการบ้านดีสักอย่าง เราก็ทำได้ ไม่สู้ตายนะ สู้อย่างรอบคอบเดินอย่างดีเนี่ยทำได้แน่นอน
สนับสนุนโดย Toyota Fortuner คุณคิดว่าการขายโดนัทจะต้องขายกี่ปี กี่เดือน กี่วัน ถึงจะมียอดขายถึง หนึ่งร้อยล้านบาท อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะผู้ชายคนนี้เขาทำได้ ปีเตอร์ทวีผลเจริญ เจ้าของ DADDY DOUGH โดนัทพรีเมียมแบรนด์ไทย ที่สามารถแข่งขันกับแบรนด์ต่างชาติได้ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี เขาใช้เวลาเพียง สี่ ปี สามารถมียอดขายถึง หนึ่งร้อยล้านบาท ตามไปหาคำตอบกันได้กับ สอง พิธีกร เป๊กเปรมณัชหนุ่มอารมณ์ดี ตัวแทนคนรุ่นใหม่วัยทำงาน อยากลอง อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และประสบความสำเร็จในชีวิต ยิปโซรมิตา สาวน้อยร่าเริงสดใส ตัวแทนวัยรุ่นยุคใหม่ที่ไม่ยอมหยุดนิ่ง ชอบความแปลกใหม่ ท้าทาย และพร้อมจะเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อายุน้อยร้อยล้าน รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ จุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ หลายคนอาจจะคิดว่าคนที่จะประสบความสำเร็จมีธุรกิจร้อยล้านได้นั้น จะต้องใช้เวลายาวนาน แต่เชื่อเถอะครับ คนรุ่นใหม่ อายุน้อย มีเงินร้อยล้านมีอยู่จริง โดยคนแรกของเรามีนัดที่สี่แยกราชประสงค์ใจกลางเมืองนี่แหละครับ
คุณ คุณคะ ศิลปิน นี่นักดนตรีพอแล้ว
อะไรครับ
เล่นดนตรีอยู่ได้อะไร
ทำไมเล่า
นัดแขกรับเชิญเอาไว้ทำงานหน่อยไหม
นี่ทำงานอยู่ก็พี่นัดแขกรับเชิญไว้ที่นี่ไงไม่รู้เรื่อง
โมละ
<laughs> จริง
แขกรับเชิญขายโดนัท
เอ้าเหรอ
เกี่ยวอะไรกับกีตาร์
เกี่ยวสิว่าการเล่นดนตรีเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในชีวิตเขาดูยิ่งใหญ่ขึ้นมา
เออมาก
เออ
แต่ไม่เข้าใจนะว่าเกี่ยวข้องกันยังไงอะ
อยากรู้ใช่ไหม
มาก
นู่นเขาเดินมาละถามเขาเองแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเป๊กสวัสดีโซครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพวกเรานี่น้องยิปโซนะฮะ
ค่ะนี่น้องเป๊ก
โอเค
เป็นไงสมรายการอายุน้อยร้อยล้านของพวกเรา ช่วยไขข้องใจให้น้องหน่อยพี่ปีเตอร์ ว่า การเล่นดนตรีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นความสำเร็จของชีวิตพี่ได้ยังไง
คือต้องเท้าความว่าแต่ก่อนตอนเด็กๆผมเป็นแบบ
เออ
พวกเฉยชาแบบเดี๋ยว
เฉยชา
คือไม่แบบคือเคยเคยดูเคยดูชินเคยดูชินจังไหมที่มันมีเพื่อนชินจังคนหนึ่งชื่อโบโบจังจะแบบว่าน้ำมูกยืดยืดตลอดเวลาเนี่ย
คนหรือหนอนครับเนี่ย ไอ้ที่หัวเม่งๆหัวล้านๆเหรอ
เออหัวเบ่งๆแล้วก็ยืนแบบตาครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย
พี่เข้าใจเปรียบเทียบมันเห็นชัดมากเลยนะ
ผมจะเป็นแบบเออ <laughs> แต่ก่อนผมเป็นอย่างนั้นจริงๆจนกระทั่งแบบตอนป .หก แบบครูบอกว่าเฮ้ยมีใครอยากไปหัวหินบ้างเข้าค่ายไปหัวหินไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆครูหลอกเข้าไปให้ไปค่ายหัวหินเพราะว่าจะได้เข้าค่ายวงโย
เออ
เพราะผมอยู่วงโยธวาทิตมาตั้งแต่ป
อ๋อ
.หก ยันม .หกเลยก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผมจากผันจากตอนที่เป็นโบโบ้เนี่ยค่อยๆดีขึ้นมาเป็นเรื่อย
เออ
ว่าแต่ว่าเมื่อกี้นี้บอกว่าอยู่ในวงโยธวาทิตใช่ไหมคะแล้วเครื่องดนตรีที่เล่นคืออะไรคะ
ๆใช่ครับ เดี๋ยวมาทางนี้เลยครับ
ค่ะ
นี่ครับทำเป็ดครับ
โอ้ยเออทำเป็ดนี่ก็เท่เหมือนกันนะพี่
โอ้
อือฮึ
ถือว่าเป็นตัวลีดในวงโยเลยนะ
เออ
ใช่ใช่มันก็ทำให้แบบว่าเราเด่นพอสมควรเพราะว่าเวลาจะแบบเขาจะเรียกว่ามีโซโล่มีอะไรอย่างเงี้ยต้องไปยืนกลางสนามยืนข้างหน้าก็ต้องแบบเป่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นตัวแทนประเทศไปแข่งที่เยอรมันทีนึง
เออ เออเนอะ
ขนลุกซู่
ไปเนเธอร์แลนด์ด้วยแล้วก็กลับมาเป็นตัวแทน เอเชียนเกมแล้วเฟสเกมอีกรอบ
แต่ใครจะรู้เขาเคยเป็นเด็กซิ่วด้วยนะ
ที่ไปเรียนที่ฮาวายที่อเมริกามาใช่ไหมคราวนี้ข้อดีของที่นั่นคืออย่างหนึ่งคือว่าสมมติเราตอนนั้นเป็นเด็กวิทย์คอมปีหนึ่งแล้วเราอยากเป็นวิทย์คอมมากเลยพอเรียนไปปีหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยมันไม่
อ๋อ
work อ่ะเราไม่สามารถที่จะแบบว่าเป็นโปรแกรมเมอร์นั่งอยู่หน้าคอมตลอดเวลาได้อะไรเงี้ย
เข้าใจหนูเข้าใจมากเรื่องเนี้ย
เฮ้ยแล้วคือแบบเราก็เลยแบบข้อดีก็คือว่าถ้าคุณไม่ชอบคณะนี้คุณก็แค่เปลี่ยนคณะก็ไปเรียนวิชาที่คณะนั้นรับหน่วยกิตนับหน่วยกิตให้จบแค่
เออ
มัน
นั้นเองเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปย้อนเออที่ฮาวายนั้นเราไม่จำเป็นต้องย้อนแบบปีหนึ่ง
คือที่ฮาวายที่นู่นใช่ไหม
ตอนนั้นรู้สึกหลงหลงไหมอ่ะ
ก็หลงมากนะครับก็คือว่าเฮ้ยเราจะเรียนอะไรดีตกลงเราจะชีวิตในอนาคตของเราจะเป็นยังไงคือมันเป็นผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะแบบน้องๆที่ดูอยู่อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติมันเป็นเรื่องปกติที่เราพยายามจะค้นหาตัวเองอยู่แล้วนั่นก็แค่แบบมอง่ไปเรื่อยๆอะไร
เอออนาคตอ่ะ เออ ใช
ไอยิปโซรู้ไหมว่าอีกหนึ่งเรื่องที่แปลกมากแปลกแสนแปลกเป็นเจ้าของธุรกิจโดนัทชื่อดังแต่ทำไมรู้ไหม
เออ ทำไม
แต่ไม่ชอบโดนัท
ชอบโดนัทแต่น้อยกว่าชอบไอติมจริงๆ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ผมเป็นคนที่ชอบไอติมเยอะสุดเพียงแต่ว่าเรื่องของโดนัทเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าผมชอบที่จะทำเพราะมันเป็นเรื่องของระบบคือตอนนั้นโดนัทมันจะเป็นเรื่องที่ว่าเฮ้ยมีตอนนั้นโรตีบอยต่อแถวกันเยอะแยะมากมายแล้วก็คุยบนโต๊ะอาหารว่าแบบว่าเฮ้ยแบบน่าสนใจนะเราก็เลย
เออ จริง น่าจะ น่าจะ work
ลาออกจากการเป็นเซลล์แล้วก็เขียนแผนธุรกิจแล้วก็ทำมันจริงจังจนทุกวันนี้
โอ
โอ้โห
้
เนาะ
มีบี
มีมี
มีมีพิมพ์เร็ว
ยิปโซได้ยินมาเขาบอกมาว่าพี่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียเหมือนกันนะ
เนาะ อืมอืม
ยอมทิ้งแบบว่าเงินเดือนแบบว่าหลักแสน
อืม
ใช่
เพื่อมาทำธุรกิจของตัวเอง
เออ
คือตอนนั้นเป็นแบบว่าคือเป็นเซลล์ไงเซลล์ขายซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบว่า เงินเดือนบวกคอมมิชชั่นเนี่ยมันออกมาเป็นหลักแสนแล้วตอนนั้นเราก็แบบเฮ้ยถ้า
เยอะมากนะ
ถ้าวันนี้เราทำดีที่สุดเราก็อาจจะแบบว่าได้แบบได้คอมมิชชั่นแต่บริษัทก็บริษัทซอฟต์แวร์นั่นคือก็คงได้ดิบได้ดีไปแต่ถ้าเกิดเราออกมาทำของเราเองเนี่ยถ้าเราทำดีที่สุดตัวเราก็ได้ดิบได้ดีกับบริษัทที่เราสร้างขึ้นมาด้วย
อืม โอ้โฮ
เราก็เลยคิดอย่างนี้แล้วคือคิดว่าแต่ถ้าพลาดอะพลาดก็ไม่เป็นไรถ้าตอนนั้นแบบยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เองเราก็สามารถที่แบบออกมาหางานแล้วก็เราเชื่อว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วก็กลับมาได้เงินเดือนหลักประมาณนี้อยู่ดีแหละ
แต่ว่าก็ต้องเป็นคนกล้าแบบนี้แหละ
อืม จริงต้องกล้าได้กล้าเสียนะของ
อืม
นะตอนนี้แม้เป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านนะครับ
เนี้ย ค่ะ
แต่ว่าเหมือนลงพื้นที่เอง
ลงพื้นที่เสี่ยงช่วง
คือยังไปส่งโดนัทเองอ่ะ
ผู้ประสบภัย
เราจะถือว่าเราเป็นม้าเร็วเกิดลูกน้องต้องการความช่วยเหลืออะไรขึ้นมาทันทีปุ๊บผมจะถือว่าผมขับรถเร็วสุดแล้วเราแบบเอ้ยเราไปนู่นไปนี่ได้ตลอดเวลาถ้าเกิดนั้นเราจะถือว่าเรา standby ตลอดเวลาแล้วมีอะไรเราช่วยเขา support เขาแต่เราให้หน้าที่เขาในทำทำงานในสิ่งที่เขามอบหมายงานได้ดีที่สุดเรามีหน้าที่ช่วย support เขาเฉยๆเคยมีคนพูดว่า ซี อี โอ ที่ดีคือ ซี อี โอ ที่จะต้องทำตัวเป็นเถ้าแก่ด้วย
อืม
ใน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 ระดับธุรกิจที่แบบไม่ใหญ่มากอะไรแบบนี้นะครับคือว่าเราสามารถที่แบบปรับตัวได้เร็วคือเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเราปรับตัวแบบ dynamic มากคือแบบปึ๊บปึ๊บทำได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม แล้วอย่างวันนี้ล่ะ
ครับ
วันนี้ต้องมีการแบบว่าเอาไปรับส่งแบบว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะ?
พอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเป็นช่วงปีใหม่เราก็จะบอกว่ามีลูกค้าบอกว่าโทรเข้ามาสั่งออเดอร์ไปจัดปาร์ตี้ของเขาอะไรเงี้ยครับทั้งที่
อืม
ค่ะ
การในการคาดคะเนว่าโดนัทแต่ละวันแต่ละสาขาที่เขาจะได้เนี่ยเขาอาจจะคาดคะเนออกมาแล้วทำให้โดนัทไม่พอผมก็จะเป็นคนที่แบบว่าโยกโดนัทให้ได้
งั้นเดี๋ยวเราขอติดตามพี่ปีเตอร์ไปเลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ
ช่วงหน้า เผยวิธีการบริหารธุรกิจโดนัทให้มีคุณภาพในทุกสาขา พร้อมเคล็ดลับความสำเร็จทำอย่างไรถึงได้ร้อยล้าน
คือผมจะถืออยู่สามอย่างเวลาทำธุรกิจอาหาร
อ่าครับผม
อร่อยหรือเปล่าสม่ำเสมอไหมสะอาดไม่เจ๊งแน่นอน
จากเด็กหยิมหยิมสู่เจ้าของธุรกิจโดนัทพรีเมียมแห่งแรกของเมืองไทย ที่มียอดขายกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท กับจำนวน สามสิบ สาขาและพนักงานเกือบ สองร้อย คน โดยใช้เวลาเพียง สี่ ปีเท่านั้น อะไรที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ เราตามมาที่สาขาแรกในห้างสรรพสินค้ากับสาขาสยามพารากอนแห่งนี้ครับ
โอ้โฮ
Daddy DOUGH
ใช่ครับ
เฮ้ย
<laughs> ถึงแล้วอ่ะ
น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะพี
นะ
อื่ ม
ผล
ตายแล้วรสเยอะมากอะ
ผลงานสุดภูมิใจของพี่ปีเตอร์โอ้โห
ใช่ ใช่ครับ
แต่ละอันนี่หลากหลายน่ากินเนาะ
อืมเพลินเลยนะยิปโซ
อืม
นี่แต่รู้ไหมว่าครั้งแรกในการเริ่มทำธุรกิจเนี่ย
อืม
อืม
โดนัทเนี่ยขายโดนัทของพี่ปีเตอร์เนี่ย
อืม
ถึงกับต้องแจกฟรี
ใช่คือตอนแรกคือเราแบบว่าอยากแบบต่อแถวให้มันมีคนต่อแถวบ้างแล้ววันแรกจำได้เลยว่าเราทอดโดนัทออกมาแค่สามร้อยชิ้น
เฮ้ย <chuckles>
สามร้อยชิ้นแล้วพอตอนแจกแจกแป๊บนึงก็เริ่มมีคนต่อแถวใช่ไหมแจกได้ประมาณร้อยชิ้นแล้วก็แบบคุณพ่อก็ไปบอกเฮ้ยเฮ้ยพอเดี๋ยวไม่มีขายของขาย
อืม
เออ
อย่างหนึ่ง
คือทำยังไงก็ได้ให้ให้คนได้ลองของเราครั้งหนึ่งถ้าเกิดเขาชอบเขาจะเกิดการแบบ
คุยกัน
เปลี่ยนอาจจะมาชอบของเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าการทำธุรกิจเนี่ยกว่าจะถึงร้อยล้านเนี่ยได้ข่าวว่าแรกๆก็มีปัญหาสุดๆใช่ไหมครับพี่ปีเตอร์ครับ
อืม
ใช่ครับก็หลายอย่างเป็นเรื่องปกติในการทำธุรกิจที่จะต้องมีอยู่แล้วนะ
ยังไงครับ
ก็อย่างเช่นอย่างตอนที่เปิดพารากอนวันแรกอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่ห่วงมากเลยที่บอกว่าพารากอนเป็นที่ที่แบบว่าจะหาร้านเรายากนิดนึงเราก็กลัวว่าบอกว่าถึงเวลาจริงๆจะไม่มีคนมาแต่ตอนนั้นก็คือแบบว่าแก้ปัญหาด้วยการทำคล้ายๆสีลมก็คือทำเป็น voucher ออกมาเล็กๆแล้วเขียนว่าเป็น Grand Opening ฉลองสาเปิดสาขาที่พารากอนนะแล้วก็ปลายมุมเนี่ยเป็นแบบแจกโดนัทสองชิ้นฟรีทำยังไงก็ได้ง่ายๆเขาแบบเอาโดนัทใส่ปากเขาให้ได้
อืม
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 นี่ก็อีกหนึ่งแผนการขายนะครับที่ก็สำเร็จเหมือนกันที่พารากอนแห่งนี้นะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่
อืม
คนก็รู้จักในสาขาอื่นๆต่อไปด้วย
ใช่แล้ว
โอ้เป็นการวางแผนที่คุ้มค่าจริง
เยี่ยมเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวทั้งสองท่านหยิบอะไรทานได้เลยนะครับวันนี้เต็มที่เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานเดี๋ยวไปโยกโดนัทก่อน
ครับ อ๋อได้ครับ
อ๋อค่ะ
โอเค
จะหมด
จริงจริงพี่
เหลือเยอะนะ
นั่นใช่ไหม ค่อยๆกินเดี๋ยวมันหมดเร็ว
อร่อยไหม
โอ้ยเราเพลินเลยเดี๋ยวเราต้องไป
หู
โอ้โหพี่
นี่อะไรเนี่ย
เราต้องไปเมเจอร์ราชโยธินกันแล้วนะครับไป
แต่ว่าผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ขอช่วยพี่ยกได้ไหมดูมันหนักเหลือเกิน
โอ้เกรงใจเกรงใจเอาเชิญ
นะ
<laughs> Gypso เราเดินกันสบายๆไปดีกว่า
ถือไปแล้วกันนะ
แบบอันนี้เหรอเนี่ย
บ๊ายบายนะ <laughs> เจอกันเร็วๆนี้
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลาย
โอ้โห
ใช่มาถึงแล้วก็เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดเป็นเป็น stand alone ของ
หรูหรา ค่ะ
DADDY DOUGH ที่สามารถทำเองได้ทุกอย่างครบวงจรมากๆเลยที่นี่
ไม่ต้องมา stand alone alone แล้วเข้าไปคุยข้างในได้ไหมเนี่ย
ก็สบายไหมสบายโอเค
พี่เป๊กเป็นไรคะทำไมเหนื่อยๆอ่ะ
เออ
ไม่งั้นผมจะเอาโดนัทไปขายข้างนอกนะ
โอเคโอเคโอเค
ขายนะที่โดนะ
อ่ะไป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 
ไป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 
โอ้โหไม่เห็นใจกันบ้าง
แต่หลายคนเคยบอกไม่มีสิ่งใดอยู่ไกลเกินฝัน
อ่ะผมบริหารกล้ามแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถือว่าได้ช่วยธุรกิจ
ครับ
DADDY DOUGH ผมพอใจแล้วภูมิใจแล้วถามจริงว่าทำธุรกิจร้อยล้านเนี่ยมันยากไหมทำยังไงถึงได้ร้อยล้านนะพี่
อืม ครับ อยากรู้ใช่ไหมครับอยากรู้ตามผมมาเลยดีกว่า
ร้อยจังหวะ ล้านโอกาส
ไปดูกันทำยังไง
เส้นทางสู่ชัยชนะไม่ไกล
นี
ไหนยังไงครับเฮียครับ
แน่ครับ การที่จะทำร้อยล้านในอย่างหนึ่งมันมีเรื่องของ volume การที่จะทำ volume ได้นั่นหมายความว่ามีการทำหลายหลายสาขาเปิดหลายสาขาจริงไหม การที่เปิดหลายหลายสาขาจะต้องสินค้าต้องออกมาเหมือนกัน
อืม
โอเคไหมอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าทำไงก็ได้ให้โดนัทออกมาเนี่ยหน้าตาเหมือนกันรสชาติเหมือนกันแป้งเหมือนกันไม่ว่าจะไปสาขาไหนก็ตามหรือเป็นสาขาต่างจังหวัดก็ตามอย่างก็คือว่าองศาในการทอดของแป้งด้วยการเก็บตั้งแต่อยู่ในตู้ครูเป็นเรื่องของช็อกโกแลตที่ว่าเป็นช็อกโกแลตที่นำเข้าเข้ามาสูตรทุกตัวจะเท่ากันหมดฉะนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยเวลาส่วนกลางทอดให้เนี่ยทอดจากที่นี่ไปแล้วเขาเข้าไปแต่งกันหน้าร้านนั้นทุกทุกคนเนี่ยจะได้โดนัทที่เท่ากันเหมือนกันแล้วมีหน้าโดนัทที่รสชาติเหมือนกันหมดคือผมจะถืออยู่สามอย่างเวลาทำธุรกิจอาหาร
อืม อ่าครับผม
อร่อยหรือเปล่า
อืม
อืม
อร่อยอร่อยแล้ว สม่ำเสมอไหมหมายความว่าพรุ่งนี้อร่อยวันนี้อร่อยเมื่อวานก็คืออร่อยหรืออนาคตก็ยังอร่อยเท่าเดิมอยู่นะมีความสม่ำเสมออย่างที่สามก็คือว่าสะอาดขอสามอย่างนี้ครับคือนั่นคือพื้นฐานการทำธุรกิจอาหารคือทำยังไงได้ให้ได้สามอย่างเนี้ยไม่ไม่เจ๊งแน่นอน
คงที่เสถียร อืม พี่ปีเตอร์คะไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะมายืนอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะคะสอนหน่อยเถอะทำยังไงอะการอย่างน้อยการแต่งหน้าโดนัท
ครับ ได้เลย
เออ
เพราะเห็นมีหลายอันมากแล้วบอกว่ามีอันที่พี่ปีเตอร์เอ่อดีไซน์เองคิดเองด้วย
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
สอนน้องๆหน่อยนะอยาก
อยาก อยากลองดีไซน์เองนะสิพี่
ได้เลยได้เลย
เออก็แต่ง
ว่าใช่ไหมล่ะ
ได้เลยได้เลย
น้องแต่งหน้าโดนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป
โปรขนาดไหนนี่พี่ปีเตอร์เขาถนัดซ้ายเนี่ยทำข้างขวาให้
อ่าขาวบอสตรอเบอรี่โอเค
เรียบร้อยแต่ยังไม่เสร็จแค่นี้
ถึงเวลาน้องยิปโซทำบ้าง
อยู่สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ
นี่คือฝีมือน้องเยฟโซนะครับ
ใช่ครับ
ฮะ
แหมครั้งแรกในชีวิตทำได้ขนาดนี้ผมปลื้มน้ำตาจะไหล
เดี๋ยวเถอะ
ตอนนี้ถึงคิวผมแล้วนะ
จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันจนกลายมาเป็นร้อยคน
อยากทำเวอร์ชันของพวกเราบ้างได้ไหมอ่ะ
ร้อยจังหวะล้านโอกาสเส้นทางสู่ชัยชนะไม่ไกลอายุเท่าไรของไม่ใช่เรื่องสำคัญ
เรียบร้อยเขียนว่าอะไรครับยิปโซ
แต่หน้าคะ อายุน้อยร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ร้อยละ
ร้อยล้าน
ตรงกับ
กว่าจะมาเป็นโดนัทพรีเมียมเจ้าแรกของไทยในเวลาเพียง สี่ ปี เขาทำอย่างไรถึงมีวันนี้ได้ มาร่วมหาคำตอบได้ในช่วงหน้าครับ
อายุน้อยร้อยล้าน
ก่อนที่แบบประสบความสำเร็จมันจะแบบจิตหนึ่งอ่ะมันจะแบบมันจะสุดทางแบบตกจะตกเหวแล้วเนี่ยถ้าเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งอาจจะไปได้
มีบ้างแหละ
ท้อได้แต่อย่ายอมแพ้ฮึดสู้ครับ
ก่อนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านแบบนี้ ผมได้ข่าวมาว่า DADDY DOUGH เคยขายไม่ได้มาแล้ว
มันเป็นเรื่องที่ว่าช่วงที่เราพยายามจะแบบว่าต้องการเป็นผู้บุกเบิกคนแรกที่จะใช้สูตร zero gram trans fat
อืม
คราวนี้สูตร zero gram trans fat เนี่ยมันมันยากพอสมควรคือมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนน้ำมันแล้วทอดได้ไงคือสูตรเก่าเนี่ยมันใช้กับน้ำมันตัวใหม่ที่เรานำเข้ามาคนเดียวเลยไม่ได้เลยพอจำทำจำนวนขายจริงเนี่ยมันไม่โอเคคือ
อืม
เออ
มันทำให้ product ของเราออกมาไม่ดีมากๆไม่ดีมากคือ
รสชาติเปลี่ยนไปใช่ไหม
รสชาติเปลี่ยนไปแป้งออกมาไม่โอเคอะไรเงี้ยคือแบบก็กัดฟันหน้ากลุ้มกันตลอดเวลาแล้วแบบว่าเฮ้ยทำไงคือเป็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะแล้วคือเราก็พยายามแบบทุกวันแทบจะไม่ได้นอนแก้ไปแก้มากลับมาได้ช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายพอสมควรเลย
โอ้ โห
ที่พวกเรามองพี่ปีเตอร์เนี่ยถือว่าเขาเป็นคนเก่งเลยนะ
อืม
อืม
เพราะว่าพี่ปีเตอร์ก็ต้องยอมรับว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย
อืม
ตอนนี้อายุยี่สิบเก้า
ใช่
ปีเท่านั้น
โอ้โห
น่าจะผ่านอะไรมาหลาย ๆ อย่างมากแต่ผมถามหน่อยว่าที่ผ่านมาผมเชื่อว่ามันต้องมีอุปสรรคบ้างแหละ
อืม
อืม
อยากรู้ว่าอะไรคืออุปสรรคของคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อย
ความมีอายุน้อยบางทีเราจะมองว่า จุดด้อยของเราจะเป็นแบบว่าโผงผางอาจจะไม่รอบคอบโดยเฉพาะคุณพ่อเนี่ยจะมองว่าแบบเฮ้ยเรายังยังไม่โตพอเรายังเด็ก
อ๋อ
พอชนกันปุ๊บแล้วเราจะต้องเป็นของเขาเสมอไหมบางทีเราก็มองว่าไม่ใช่ไอเดียเราดีกว่าไอเดียเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าถึงเวลาจะมันชนกันก็เกิดจากการทะเลาะกัน
อืม
เออ
ทะเลาะกันแล้วผมว่าข้อดีอย่างนึงคือว่าการที่ทะเลาะกันเนี่ยทำให้เรามีไอเดียสองอย่างแชร์กันคือคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าอ่ะ คนรุ่นเก่าเขาจะมองอีกแบบนึงแบบว่าบางทีมองโหปลาเชยมาก
อืม ค่ะ
อืม
เลยเนี่ยแบบนี้เชยมากเลยในขณะที่มองเราแบบเฮ้ยของเรามันไม่
เออ
make sense อะไรเงี้ยก็จะเกิด
เออ
ผงผางอืม
การทะเลาะกันแต่อย่างนึงคือพอเวลาเราถอยกันคนละก้าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไอเดียของคุณพ่อมาคิดว่าที่เขาพูดอย่างนั้นนะเพราะอะไรถึงเวลาจริงแล้วไอเดียมันจะเริ่มตกตะกอนไอเดียคุณพ่อจะตกตะกอนในใจผมเลยว่าอ๋อประมาณนี้วันรุ่งขึ้นเรากลับมาก็จะเป็นแบบว่าโอเคเตอร์เอาไอเดียปาก็ได้บางทีคุณพ่อก็จะบอกเออ
โอ้ เฮ้ย
แต่
เอาไอเดียเตอร์ก็ได้เราถึงเวลาจริงก็กลับมาคุยเอ้ยเฮฮาเหมือนเดิมเออป้าอะไรยังไงบ้างเพียงแต่ช่วงเวลาบางทีอาจจะแบบนิดนึงแต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่นานคือมันข้ามคืนพอตื่นขึ้นมาผมถืออย่างนึงคือว่าทุกอย่าง refresh เหมือนเดิมแล้วกลับมาคุยกันอย่างมีเหตุมีผลเพราะเราโตแล้วอะไรเงี้ย
นี่ไง สำหรับ DADDY DOUGH พี่ปีเตอร์ คิดว่าจะวางแผนอนาคตยังไงบ้างครับ
ปีนี้นะครับก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับระบบแฟรนไชส์มากขึ้น ปีที่แล้วเราเปิดหนึ่งสาขาเป็นการทดลองลองผิดลองถูกปีนี้เนี่ยในไตรมาสแรกเนี่ยจะมีเปิดสองที่นะครับเราก็จะมีการเปิดสาขาของของ DADDY DOUGH ที่บริษัทลงทุนเองด้วย
อืม
อันนั้นจะเป็นแผนที่เป็นแผนปกติเรื่อยไปที่เราต้องทำอยู่แล้วแต่อย่างที่เราจะทำมากขึ้นคือว่าโลโก้ของ DADDY DOUGH เนี่ยจด trademark ในต่างประเทศเยอะมากคือแทบจะทั่วโลกแล้วอะเรามีการพูดคุยกับผู้ลงทุนในต่างประเทศพอสมควรท่านเราอาจจะเห็นว่า
อืม
DADDY DOUGH go inter บ้าง ก็ไม่แน่ก็เป็นสิ่งที่เราหวังไว้ว่าเฮ้ยถึงเวลาจริงๆแล้วโดนัทแบรนด์ไทยก็สามารถ
เฮ้ย
go inter ได้เหมือนกันไม่ใช่แบบว่าโดนัทแบรนด์อื่นซื้อเข้าไทยอย่าง
เออ
อ้อ
เดียวอย่างนี้นิดนึง
แสดงว่าตอนนี้ก็ถือว่าต้องเป็นจุดที่กล้าเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
อื
ใช่ใช่ใช่
ม
อ่ะ ไม่หยุดอยู่กับที่จริงๆครับ
ถ้าเกิดอยากจะแนะนำให้คนอายุน้อยอย่างพวกเราแล้วก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยแนะนำว่าทำยังไงดีถ้าเกิดเราอยากจะทำธุรกิจธุรกิจเหมือนกับพี่ปีเตอร์ค่ะ
ครับ ครับแบ่งเป็นสองขั้นตอนแล้วกันเมื่อเทียบกับตัวเราตอนแรกขึ้นมาตอนที่เราจะเป็นแบบเป็นเซลล์ขายซอฟต์แวร์จะออกไปนี่มีคนทักมากมายว่าแบบจะทำเหรอจะดีเหรอมันมีคู่แข่งเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าตอนนั้นผมฟังคนพวกนั้นพูดแล้วผมก็หยุด
อืม อืม
เราก็คงไม่มี DADDY DOUGH วันนี้เหมือนกันเพราะนั้นบางทีบอกว่าเรามีความเชื่อในใจนิดนึงบอกว่ามีคนเป็นเรื่องปกติที่มีคนทักเข้ามาเยอะฉะนั้นถ้าเราเชื่อปุ๊บกระสวนกระแสทำออกไปลองทำดูก่อนนั่นข้อที่หนึ่งพอเราลองทำไปดูแล้วเนี่ยผมอยากให้อยู่ในเรื่องของความเป็นจริง
อืม
ครับ
ทำแผนธุรกิจบนความเป็นจริงว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีคือไม่ดีจริงๆไม่ใช่บอกทำเข้าข้างตัวเองวันนี้คือความเป็นไปได้อันนี้เป็นไม่ได้อันนี้น่าจะทำอันนี้คือจุดจุดโหว่ของเราเราจะทำได้ไหมนี่คือผมเน้นเรื่องแผนธุรกิจมากนะครับอาจจะเป็นขั้นตอนอันที่สามก็คือว่าผมเชื่อว่าอย่างนึงคือ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุผลของตัวมันเอง มันจะมีโอกาสลอยไปลอยมาอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราจะแบบว่าไปคว้าจะหยิบไอเดียนี้ลงมาหยิบไอเดียนี้ลงมาหรือเปล่านั่นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกถ้าเกิดว่าเราเปิดใจตัวเองว่าเฮ้ยเรารับไอเดียตลอดนี้เข้ามาเนี่ยเข้ามาปุ๊บยืนหยัดลองเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาถ้ายอมแพ้คือครกก็ลงมาเหมือนเดิมคือแบบสูดหายใจลึกๆฮึดทำอีกรอบนึงเข็นแล้วมันจะไปได้มันจะเป็นเรื่อง
อืม
ค่ะ
ปกติเสมอที่แบบว่าก่อนที่แบบประสบความสำเร็จมันจะแบบจิ๊ดนึงอ่ะมันจะแบบมันจะสุดทางแบบตกจะตกเหวแล้วเนี่ยถ้าเกิดขึ้นอีกรอบนึงอาจจะไปได้นั่นขอให้ท้อได้แต่อย่ายอมแพ้ฮึดสู้ครับ
มีบ้างแหละ
อะไรคือความเชื่อที่พี่คิดว่าเนี่ยโดนัทแบรนด์ไทยของเราเนี่ยจะไปแข่งขันกับแบรนด์ต่างประเทศให้มันเป็นพรีเมียมแบรนด์ได้
เราตัดสินใจเดินเรือออกมาแล้วอ่ะ ถ้าเราทำการบ้านดีเราจะรู้ว่าเรือต้องเดินไปทางไหนบ้างคือโดนัทมีอยู่ประมาณหกแบรนด์อยู่ในเมืองไทยที่แบบว่าขึ้นห้างนะครับ DADDY DOUGH เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่แบบยืนตะงากันอยู่แต่ที่เหลือที่แบบแบรนด์แบรนด์อินเตอร์เนี่ยเราแค่มองแค่ว่าเฮ้ยแบบ ฝรั่งมันก็มันแค่ผมไม่ไม่สีไม่เหมือนกันแค่แค่นั้นเองอ่ะแต่มันก็เป็นคนเหมือนกันถ้าเราทำการบ้านดีสักอย่างเราก็ทำได้
อืม อืม
ฉะนั้นทำการบ้านให้ได้ทำได้ทำให้ดีที่สุดไม่สู้ตายนะสู้อย่างรอบคอบเดินอย่างดีเนี่ยทำได้แน่นอน
จากความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ของนักบริหารหนุ่มรุ่นใหม่ กับความเชื่อที่ว่าในเมื่อคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้นี่แหละครับ ที่ทำให้โดนัทแบรนด์ไทย สามารถแข่งขันกับแบรนด์ต่างชาติได้อย่างสมศักดิ์ศรี และจะสร้างชื่อเสียงในตลาดต่างประเทศได้อย่างไม่ไกลเกินจริง สัปดาห์หน้าพบกับชายหนุ่มที่มองขยะมีค่ามากกว่าทอง เจ้าของธุรกิจขยะร้อยล้าน ที่นำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาจัดการกับขยะเจ้าแรกและเจ้าเดียวในเมืองไทย